สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการพักคุยค่ะ รายการที่พักจากการประชุมแล้วชวนสมาชิกมาพักคุยกันในวันหยุดสบายๆแบบนี้ พบกับกี้พัชราวรัยเด่นนิติรัตน์เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมกี้มีแขกสุด special เลยที่จะมาร่วมพูดคุยกัน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรง นอกเหนือจากเรื่องของการเมืองแล้ว ยังมีเรื่องราวน่ารักน่ารักที่จะมาร่วมพูดคุยกับเขาในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในบทบาทหน้าที่ของสามี และบทบาทหน้าที่ของคุณพ่อด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สสธนาธร โล่ห์สุนทร หรือพี่น็อตค่ะ จังหวัดลำปางเขตสองพรรคเพื่อไทย สวัสดีค่ะพี่น็อตค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณกี้ครับ
ค่ะวันนี้เรามานั่งจิบกาแฟกันในวันหยุดสบายๆ ตอนนี้สั่งกาแฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
ได้ครับ
นะคะ พี่น็อตคะวันนี้เป็นยังไงบ้าง อากาศแจ่มใสมาร่วมพูดคุยกัน
อ๋อก็ดีนะฮะ
ไม่ได้มีภารกิจบทบาทหน้าที่ในสภาทำอะไรบ้างคะวันหยุด
ก็ ถ้าเป็นช่วงวันหยุดก็ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงไม่มีสภาก็ต้องกลับพื้นที่ครับไปลงพื้นที่ไปแบบไปงานการอย่างเงี้ยตามสสต่างจังหวัดเขาก็จะมีงานบุญงานบวชงานอย่างงี้มันเป็นเป็นแบบจริงๆมันคือมันไม่ใช่หน้าที่สสหรอกแต่ว่าชาวบ้านเขาก็อยากเจอเราเขาก็เชิญเราไปไปร่วมงาน
อ่าค่ะ อืมอืม อ๋อ อืม ค่ะ
ซึ่งผมมองว่าบางทีการไปร่วมงานพวกนี้มันก็ เหมือนเราเข้าไปพูดคุยกับเขาเจอเขาก็แบบพูดคุยปัญหาเขามามาเล่าให้เราฟังอ่ะเพราะมันเป็นจุดศูนย์รวมชาวบ้านก็ส่วนใหญ่ก็จะลงพื้นที่ไปพบ
อืมอืมอืม ค่ะ อืม
พบพี่น้องประชาชนตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ถ้าแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีงานอะไรก็จะอยู่ที่ลำปางก็บางทีเราก็เคลียร์เอกสารทำอะไรไปวันว่างอะไรเงี้ยใช่ฮะ
อืม ค่ะ ปกติก็อยู่ที่ลำปางอยู่แล้วเหรอคะ
ใช่ฮะศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์จะอยู่อยู่ลำปางฮะ
อ๋อค่ะ
ส่วนถ้าวันอ่าจันทร์เย็นหรือว่าจันทร์อะไรก็จะมากรุงเทพเพราะว่ามันก็จะวันอังคารเรามันมีประชุมพรรคนะทุกพรรคการเมืองเขาประชุมวันอังคารกันพุธพฤหัสก็ประชุมสภาอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะ
อืม แล้วโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาในทางการทำงานทางการเมืองเนี่ยค่ะแบ่งเวลาจัดสรรเวลายังไงบ้างในช่วงเวลาวันหยุดอะค่ะ
ครับ อืมวันหยุดบางทีสสมันทำงานเจ็ดวันเนาะไม่มีวันหยุดบางทีก็ถ้าถ้าไม่มีถ้าแบบช่วงเวลาว่างจริงก็อาจจะบางทีเราก็อาจจะแบบพักผ่อนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะนั่งอ่านหนังสือดูหรือไม่ก็ดูซีรีส์ดูอะไรไปใช่แต่จริงๆเป็นคนไม่ไม่ดูซีรีส์เกาหลีจะไปดูที่
<laughs> อืม อืม <laughs> เป็นซีรีส์ประเภทไหนคะ
ก็ดูพวก ซีรีส์ฝรั่งสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อออกแนวสืบสวนเป็นหนังแบบฝรั่งดูที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่บางที ภรรยาเขาอยากดูเกาหลีเราก็ต้องดูกับเขานะ
อ๋อ <laughs> ก็คือคล้อยไปในแนวทางเดียวกันเป็นคนละครึ่งทางนะคะ
อ่าใช่ใช่แต่ละคือบางทีก็นั่งอ่านข่าวอ่านอะไรไปอะไรเงี้ยฮะติดตามข่าว
อ๋อค่ะ เรียนจบอะไรยังไงที่ไหนมาคะพี่น็อต
อ๋อพี่เรียนที่เด็กๆก็เรียนที่เซนต์คาเบรียลตั้งแต่ปหนึ่งถึงมหก
อืม เอ้าอยู่ที่กรุงเทพเหรอคะอ๋อ
ใช่ใช่เรียนที่กรุงเทพใช่คือโตเกิดที่กรุงเทพฮะ
อ๋ออ๋อค่ะ อืม
แล้วก็ ไปเข้ามหาลัยที่เศรษฐศาสตร์จุฬา
ค่ะ
เข้ารหัสสามเจ็ดนะไม่รู้เกิดหรือยัง <laughs> ใช่
กี้เกิดสามแปด <laughs> ค่ะ
ก็แล้วก็ไปเรียนต่อที่อังกฤษปริญญาโทเศรษฐศาสตร์เหมือนกันที่มหาวิทยาลัยนอตติงแฮม
อืม
ครับใช่
อืมแล้วทำไมถึงเกี่ยวข้องกับลำปางยังไงคะ
ก็คือพอดีก็คุณพ่อเนี่ยเป็นนักการเมืองอยู่ที่ที่ลำปางเล่นอ่าทำงานการเมืองมาสามสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ปีสามหนึ่งครับ
โอ้
ก็คือก็คือเห็นมาตั้งแต่เด็กบางทีช่วงปิดเทอมก็ไปช่วยคุณพ่อเดินแจกใบปลิวอะไรเงี้ยก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็เลยเห็นว่าแบบ
อ่า เราได้เห็นบรรยากาศ
อ่าใช่แล้วก็พอดีว่าอาจจะเป็นจังหวะชีวิตด้วยเพราะว่าตอนนั้นพี่ทำงานไฟแนนซ์อยู่
อืม อืม
ที่บริษัทหนึ่งแล้วก็พอดีช่วงนั้นคุณพ่อเขา โดนตัดสิทธิ์อยู่ดูบ้านเลขที่ร้อยสิบเอ็ด
อืม
อ่าใช่ก็เลยแบบก็เลยมาลง
อืม ค่ะอ๋อกาแฟมาแล้วขอบคุณมากเลยค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอเคขอบคุณมากครับ
โอเคของพี่น็อตเป็นอเมริกาโน่โอเคค่
เป็นอเมริกาโน่เย็น
เหมือนว่าอย่างนี้ฮะ
ะ
ขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะทานกาแฟ อเมริกา
ก็อันนี้จะเป็น
นมสดใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะ
นมสดใช่ครับ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะวันที่ดีเริ่มต้นวันใหม่สดใส
ต้องด้วยกาแฟอินทนินต้องด้วยกาแฟอินทนินนะฮะ
ทานก่อนไหมคะได้ ใช่ค่ะทานทานก่อนได้นะคะ
ได้ครับ
เดดื่มก่อนก็ได้เผื่อว่าแบบอากาศร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย ที่ลำปางปกติมีกาแฟ ทางภาคเหนือส่วนใหญ่กาแฟจะดังไหมคะพี่น็อต
ใช่ฮะเขตที่เนี่ย มีเขาเรียกอำเภอเมืองปาน
อืม
เขาจะปลูกปลูกกาแฟเยอะ
อื
<coughs> ส่งไปทางเชียงใหม่ส่งอะไร
ม ค่ะ
ก็เยอะใช่ปลูกเยอะแล้วก็ร้านกาแฟค่อนข้างเยอะ
อืมอืม อ่า
ก็มีทุกแบรนด์เลยฮะที่กรุงเทพมีก็มีหมด
อ๋อ
สตาร์บัคก็มี
อ่า
เนี่ย อเมซอนอินทานินอะไรพวกนี้มีหมดพันไทยก็มีแล้วก็จะมีร้านกาแฟ local ที่แบบเป็นแบบ
อืม
สาย cafe hopping เขาชอบไปกันก็มีหลายร้านให้มีเยอะฮะ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ ส่วนใหญ่ภาคเหนือร้านกาแฟเยอะจริง
ใช่เยอะจริง
ด้วยเมล็ดพันธุ์กาแฟไม่ว่าจะของดอยของอะไรเนาะเขาก็เอามาแบบต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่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  ใช่ ใช่
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องราวของคุณพ่อแสดงว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจพี่น็อตที่ทำให้พี่น็อตมาเป็นนักการเมืองตอนนี้ไหมคะ
อ่าใช่ก็คือเห็นคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กว่าเดินแบบอ่าคุณพ่อเขาก็เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านเป็นแบบไปงานการก็ตามติดตามคุณพ่อไปอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่าซึมซับมาตั้งแต่เด็กแล้วพอดีเป็นจังหวะชีวิตด้วยตอนนั้นคุณพ่อโดนร้อยสิบเอ็ดก็เลย
อืม ค่ะ อืม
จริงๆคือตอนตอนแรกที่วางแผนชีวิตไว้ก็อาจจะมองว่าเออน่าเราน่าสักสี่สิบกว่าค่อยลงก็น่าจะดีเนาะทำงานอะไรให้มันมีประสบการณ์
<laughs> ไปเรื่อยๆก่อน
แต่มันเป็นจังหวะชีวิตพอดีก็เลยเข้ามาเป็นผู้แทนตอนปีห้าห้าศูนย์ อ่าแต่พอดีหลังจากนั้นเนี่ยพี่เว้นเว้นไปสองสมัยก็เลยเพิ่งกลับมาเป็นปีหกหกเนี่ยฮะสมัยนี้พอดีไปทำมีภารกิจส่วนตัวนิดหน่อยก็เลยแบบ
อืมฮะ ค่ะ อ๋อ อืม
เว้นไปแล้วเพิ่งกลับมาเป็นเนี่ยฮะสมัยจริงจริงๆเป็น เพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาเป็นสี่ห้าสมัยละแต่นี้ก็คือมาเป็นสมัยที่สองครับปีหกหก
ค่ะ แต่พอมาต่อยอดแบบเริ่มใหม่พี่น็อตสามารถรันต่อได้เลยถูกต้องไหมคะเหมือนเหมือนมันผูกพันมันมานานแล้วด้วยไหมคะ
ใช่คือ พี่รู้สึกว่าตอนเป็นปีห้าศูนย์นะอาจจะอันนี้ในมุมมองพี่นะเหมือนแบบอาจจะตอนนั้นเราค่อนข้างเด็กอายุสามสิบเอ็ดสามสิบสองเอง
ค่ะ อืม
รู้สึกความรับผิดชอบอะไรอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ในการที่จะมาทำหน้าที่สสอาจจะทำไม่ได้เต็มที่ช่วงสองปีสิบเดือนที่เป็นตอนนั้นนี่รู้สึกว่าเรายังทำอะไรหลายอย่างที่พอมองย้อนกลับไปรู้สึกว่า
อืม
น่าจะทำได้มากกว่านั้นแต่พอเรากลับมาเป็นรอบนี้รู้สึกเราโตขึ้นเรามีความความคิดเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นรู้สึกมีความรับผิดชอบมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
ไอ้ที่ช่วงที่เราหายไปมันทำให้เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์หลายๆอย่างพอเรากลับมารอบนี้รู้สึกว่าเราทำหน้าที่ได้ดีขึ้น
ทัศนคติมุมมองมันเปลี่ยนตามอายุเนาะพี่น็อตตอนนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราเด็ก
ใช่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 เปลี่ยนเป็นอายุจริงๆใช่ใช่ใช่
หลายๆอย่างมุมมองอาจจะแบบไม่ได้มองภาพกว้างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วพี่มองว่าช่วงยุคปีห้าศูนย์ตอนนั้นน่ะ เอจเอจแกปมันเยอะ
อืม
ใช่ไหมมีอย่างท่านท่านสสเกือบทั้งสภาก็จะอายุค่อนข้างห้าสิบหกสิบ
อืม
เงี้ยเราเข้ามาสามสิบกว่ามันแบบเหมือนกับแบบเราก็รู้สึกแปลกๆคุยกับเขาก็แบบบางทีคุยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยมันมันช่วงอายุด้วย
อืม <laughs> มันเป็นช่องว่างในเรื่องของ generation ด้วยเนาะพี่น็อต
ช่องว่างนิดนึงใช่ใช่ใช่ แต่ว่าพอสังคมมันเปลี่ยนไปอย่างอย่างอย่างมาสภาชุดเนี้ย
ค่ะ
ก็มีสสเด็กๆเยอะนะไม่ไม่ใช่เด็กหรอกคืออาจจะแบบอายุน้อยอายุน้อยรุ่นใหม่อ่ะใช่ใช่ใช่
รุ่นใหม่เป็นเป็น generation ใหม่ๆมาเรื่อย
ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าพอเราเคยผ่านช่วงนั้นมาที่บางทีเราไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วเราไม่เข้าใจอะไรเงี้ยบางทีเราก็ทำให้เราเปิดกว้างขึ้น
ๆอืม ค่ะ
อ่ารู้สึกอย่างนี้ก็คุยรู้สึกเราก็ fit in fit in บางทีเราก็อาจจะแบบทำตัวเป็นสสรุ่นใหม่กับเขาบ้างอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า <laughs> ค่ะ
fit in กับเขาได้
ทีนี้ในแรงบันดาลใจพอมีคุณพ่อเป็นไอดอลแล้วเนี่ยนะคะการเรียนที่ผ่านมาสามารถนำมาต่อยอดกับสิ่งที่พี่น็อตเป็นตอนนี้ได้ไหมคะ
อืมของของพี่เนี่ยคือจะเรียนทางด้านด้านเศรษฐศาสตร์นะแล้วก็มีรัฐศาสตร์นิดหน่อยนะ
อีคอนเนาะอืม
econ ใช่ก็คือ บางทีมันจะมีเรื่องปากท้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องปากท้องอยู่ละเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อ๋อโดยตรง อืมค่ะ
ก็เอามาปรับใช้ได้บางทีบางทีเราไปลงพื้นที่บางทีเขาเข้ามาบ่นว่าเนี่ยโอ้โหเศรษฐกิจฝืดเคืองนู่นนั่นนี่ใช่ไหมบางทีเราก็พยายามพูดให้เขาเข้าใจว่าเออเนี่ยมันเป็นมันอาจจะเป็นจังหวะช่วงนี้มันมีปัจจัยหลายๆอย่างก็พูดให้เขาเข้าใจก็บอกว่าแต่รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็มีมาตรการหลายๆอย่างที่ช่วยเหลืออยู่อะไรเงี้ยก็เอาไปพูด
เกิดอะไรขึ้นเนาะ อืม
ทำความเข้าใจกับเขาได้ง่ายขึ้นบางทีบางเรื่องที่มันอาจจะเป็น ประเด็นที่อาจบางทีมันซับซ้อนอ่ะเราก็พยายามพูดให้เขาเข้าใจได้ก็รู้สึกว่าเป็นอาจจะเป็นข้อได้เปรียบเพราะเราเรียนทางนี้มาอะไรอย่างเงี้ยบางเรื่องบางเรื่องที่บางทีอ่าพี่น้องประชาชนเข้ามาถามบางอาจจะ
อืม ค่ะโดยโดยตรง
inbox เข้ามาบางเรื่องเอ้ยทำไมอันนี้มันเป็นอย่างเงี้ยในเพจอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเพจของพี่นะตอบเองทุกทุก
อ๋อในเพจเหรอคะอ่า อ๋อหมายถึงไม่ได้มีแอดมินอ๋อโอเค
ไม่ไม่ไม่มีแอดมินไม่มีแอดมินตอบเองโพสเอง
เวลาใครแบบปรึกษาอยากจะคุยกับพี่น็อตก็สามารถ inbox ไปในเพจได้เลยอ๋อ
ใช่ใช่ inbox มาได้เลยใช่ใช่ฮะ
แล้วตอบทันเหรอคะ
ก็ทานทานทานอยู่
คือเหมือนเราเล่นโซเชียลอยู่แล้วด้วยไหมคะอืมมันก็เลยมีความถนัด
ใช่ใช่บางทีก็เปิดเปิดดูบางทีถ้าเยอะก็บางทีอ่า ก็อาจจะบอกว่าจากบางเรื่องถ้ามันต้องเป็นเรื่องที่เราต้องไปดูหน้างานอ่าเราเราก็อาจจะให้เราอาจจะขอเบอร์ติดต่อเขาไว้แล้วก็ให้ผู้ช่วยเราในพื้นที่เนี่ยติดต่อเขาโดยตรงแล้วก็ไปดูเข้าไปดูเลยถ้าเกิดช่วงช่วงช่วงที่เราไม่ได้อยู่ลำปางอย่าง
อืม ส่งต่อ อืม
ช่วงแบบ เนี่ยกลางๆอาทิตย์อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราอยู่กรุงเทพใช่ไหมเราก็อาจจะให้ผู้ช่วยเราไปดูหน้างานก่อนไปช่วยเขาเหลือก่อนถ้าเกิด
อืม
ทางผู้ช่วยเขาจัดการจบก็จบ
อืม
ไปแต่ถ้าไม่จบเราเข้าไปดูอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่มันก็มีหลายเรื่องที่เขา inbox เข้ามาหรือบางทีติดต่อผู้ช่วยมาติดต่อทางผู้นำท้องถิ่นผู้นำผู้ใหญ่บ้านมาอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ของเราของของพี่พื้นที่มันจะเป็นแบบเป็นเขตนอกเมืองอ่ะ
อืม อ่า ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านจะเยอะใช่ไหมพวกนายกอบตอะไรเงี้ยเขาก็มีคนมาร้องเรียนผ่านทางนั้นเขาก็ไม่รู้เขาจะไปหาใครเขาก็มาหาเรา
อืม อืม
ให้เราแบบช่วยประสานงานอะไรให้อะไรเงี้ยใช่
เป็นขั้นตอนเนาะกว่ากว่าจะทำมาถึงเราเขาจะต้องเอาแบบคนที่ใกล้ตัวในชุมชนก่อน
เป็นขั้นตอนใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
อ่าแล้วก็มาประสานทางพี่ อ่าสำคัญใช่ไหมคะ
จะเป็นคนนะใช่สำคัญใช่เพราะเหมือนกับเหมือนบางทีที่มันเคยมีความคิดว่าอยากจะยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านไปใช่ไหมมีมีมีบางกระแสแต่พี่มองว่าแบบจริงๆอ่ะเขาใกล้ชิดชาวบ้านในหมู่บ้านเขาจะรู้ เขาเป็นเหมือนเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณกึ่งๆอ่ะเพราะว่าเวลาชาวบ้านตามหมู่บ้านเวลาเขาจะทำธุรกรรมอะไรอ่ะผู้ใหญ่บ้านเขาต้องเป็นคนกำนันก็ต้องเป็นคนเซ็นอะไรให้อยู่แล้วแบบเขาได้ใกล้ชิดใกล้ชิดกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม อืมเข้าใจค่ะ
เหมือนบางทีมีบางเรื่องเขาก็รับเรื่องให้เราแทนก็ได้บางทีบางเรื่องที่มันเกินกำลังเขาอ่ะเขาก็จะมาหาเราอะไรเงี้ยเช่นมีเรื่องร้องเรียนเรื่องที่ดินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็
อืม อ้าว ก็ช่วยเหลือกันเนาะกี้มองว่ามองว่าไม่ได้แบบทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยใช่พี่น็อตพี่น็อตก็ลงไปช่วยเป็นแบบเหมือนเป็นเหมือนเป็นผู้ช่วยทางพวกผู้ใหญ่บ้านพวกอะไรอีกที support อยู่ข้างหลัง
ใช่ช่วยเหลือกันจริงๆจริงๆใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เหมือนกับเราทำหน้าที่ประสานงานให้เขาสมมุติว่าบางทีเนี่ยอ่ามันก็เป็นอาจจะเป็นข้อจำกัดบางที
อ่าค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาอาจจะมองว่าแบบเขากับหน่วยราชการมันไกลกันเขาจะเกรงเกรงอ่าเขาถึงยากบางทีเราก็ต้องเข้าไปช่วยประสานงานเขาจริงๆทางหน่วยราชการเนี่ยเขายินดีให้เข้ามาช่วยอยู่แล้วล่ะแต่บางทีมันอาจจะเป็นความคิดแบบเดิมๆที่เหมือนกับสมัยก่อนอาจจะแบบทางฝ่ายราชการเขาอาจจะดูแบบดูเป็นเจ้าขุนคุณนายใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปละ
อ่าเข้าถึงยาก อืม ค่ะ เกรงไงคะ อ่า เขาก็แอบจะกลัวหรือเปล่า
ใช่ใช่แต่แต่เดี๋ยวนี้พี่ว่ามันเปลี่ยนไปละอย่างหน่วยราชการเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะ
ค่ะ
service
อืม
ประชาชนแบบเต็มที่ซึ่งบางทีบางชาวบ้านคนเขายังเกรงๆอยู่ก็คือเขาก็อยากเออให้สสไปช่วยคุยให้อะไรเงี้ย
อืม อืม อืมค่ะแล้ว
ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวนี้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ทำงานมันจะมีกฎหมายหยุ่มหยิมอะเราก็ต้องระวังอย่าไปแทรกแซงการทำงานของราชการเขาเราแค่นำปัญหาไปบอกเขาว่าเออเนี่ย
ค่ะ อืม เดี๋ยวจะเดือดร้อนเนาะ <laughs> เราอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้มันกฎหมายมันหยุ่มหยิมเนาะ เรามาระวังใช่เราทำหน้าที่ประสานงานดีกว่าใช่ประสานใช่ใช่
อ่าโอเคอันนี้ดีที่สุด <laughs> ปลอดภัยสุดนะพี่น็อต
แต่ว่าบางที บางทีบางคนเขายังมองแบบดูเรื่องโอ้โหสสไปสั่งได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆเดี๋ยวนี้มันสั่งไม่ได้
อ่าอ่า <laughs> เข้าใจค่ะ
<laughs> เราเราสั่งใครไม่ได้หรอกใช่เราทำได้แค่นำปัญหาไปบอกเขาว่าเออเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นอืม
อ่าเกิดอะไรขึ้นใช่ส่วนเขารับไปแล้วเขาจะแก้หรือไม่แก้มันเป็นเรื่องของเขาละใช่เราก็อ่ะถ้าเขาไม่แก้เราก็พูดย้ำอาจจะพูดในสภาตอนหารือก่อนอะไรเงี้ย
อืม อ๋ออ๋ออ๋อเอากลางๆใช่ไหมคะ
เอากลางๆใช่แต่ว่าถ้าหารือเนี่ยเราพูดได้เต็มที่ว่าให้หน่วยราชการ
ค่ะ
ช่วยแก้ไขนั่นนี่พอดีเพราะว่ามันจะมีอ่าเราสามารถพูดผ่านสภาได้
อืม
ใช่โดยโดยไม่ผิดโดยโดยไม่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 ไปขัดเรื่องข้อกฎหมายต่างๆครับ
ค่ะ อืม แล้วด้วยปกติไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะวันสบายๆส่วนใหญ่ต่างจังหวัดหรือว่าในเอ่อต่างประเทศ
สบายสบาย ก็ถ้าเกิด ต่างประเทศโหตั้งแต่แต่งงานนี่ไปมาไปมาทริปเดียวเองไปไปญี่ปุ่นมาครั้งหนึ่ง
ฮันนีมูนเหรอคะ <laughs>
ก็คือใช่ประมาณฮันนีมูนนั่นนะฮะก็คือไปหลังปิดสมัยประชุมหลังช่วงช่วงหลังสงกรานต์อ่ะใช่ไหมพองานสงกรานต์ที่เสร็จก็ไป
อ่า ค่ะ อืม
ก็ไปมีบ้างไปต่างประเทศแต่ก็ไปแป๊บเดียวไปใกล้ๆอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันมีงานอยู่ใช่ไหม
อืมอืมอืม
แต่ถ้าวันว่างๆไม่มีงานอะไรก็อาจผมกับกับแฟนก็อาจจะไปนั่งกินหาร้านกาแฟนั่งกินกันในลำปางหรืออะไรเงี้ย
อ่าเป็น slow life ไป
ใช่หรือไม่ก็ถ้าในกรุงเทพก็อาจจะแบบ บางทีเรา นั่งนอนดูซีรีส์นั่งดูซีรีส์ด้วยกันก็ถือเป็นพักผ่อนละเพราะเนี่ยอยู่กับคนอยู่กับครอบครัวมันก็มีความสุขเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ พี่น็อตเปิดมาขนาดนี้แล้วอ่ะทั้งครอบครัวทั้งแบบว่าการไปฮันนีมูนกี้ขออนุญาตสอบถามเลยเป็น คำถามที่หลายๆคน <laughs> ยิ้มรอเลยเหรอคะยังไม่ได้ถามเลยเป็นคำถามที่หลายๆคนอยากจะแบบสืบทราบว่า กว่าจะมาเจอกันเพราะว่าคนละพรรคกับภรรยา
อืมอืมอืมครับ
อ่าคือแบบว่าชัดเจนเลยนะคะเป็นภรรยาจะอยู่อีกทางพรรคหนึ่งเนาะเป็นพรรคประชาชนแล้วก็มาแต่งงานกันจดทะเบียนสมรสกันมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมคะในเรื่องของการสื่อสารระหว่างกันและกัน
อืม อ่า อืม อืม ก็ไม่มีนะครับเพราะว่าตอนที่รู้จักกันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเล่าเล่าดีกว่าอ่ะอ่ะได้ได้
ได้ค่ะเริ่มเลยค่ะ
ก็คือ
<laughs> ชาวบ้านเต็มเลยตอนนี้
รู้จักกันมาตอนที่ไปประชุมที่ศาลากลางจังหวัดตอนตอนหลังเลือกตั้งใหม่ๆเลยก็คือตอนนั้นรับรองสสหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทางพอดีเราขอทางท่านผู้ว่าที่ลำปางขอเข้าไปประชุมด้วยเหมือนเราไปแนะนำตัวว่าอะไรเงี้ยแล้วพอดีทางพรรคประชาชนตอนนั้นเป็นก้าวไกลเนาะ
ค่ะ อืม
เขาก็เข้าเขาก็ขอเข้าไปเหมือนกัน คือตอนนั้นน่ะที่ที่ลำปางเนี่ยปกติมันจะเป็นแดงทั้งจังหวัดใช่ไหมแต่ตอนนั้นน่ะมันกลายเป็นแบบ
อ่าอ่า
พี่เป็นแดงคนเดียวนอกนั้นเป็นส้มหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า พี่น็อตแป๊บนึงพี่น็อตเล่าพี่น็อตยิ้มตลอดเลยแป๊บนึงกี้ก็จะยิ้ม <laughs> ยังไม่ถึงกิมมิกเลยนะคะโอเคต่อเลยค่ะ
แล้วพอเราเราเข้าไปก็แบบ ว่าโอ้โหถ้าถ้าเราไม่ไม่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนี่ใส่แบบใช่เพราะว่าสสมาสี่คนมีเราแดงคนเดียวใช่ไหมเขาส้มหมดเราก็ต้องแบบเข้าไป
อ่า มันก็ไม่ได้ใช่ไหม อ่า ค่ะ นิดนึงเออเออ
พูดคุยอะไรเงี้ยพอดีแล้วก็เลยตอนที่นั่งประชุมก็นั่งนั่งติดกันก็เลยชวนคุยกันก็เลยทำความรู้จักกัน
อืม อ่าพี่น็อตเริ่มก่อน
อ่าเรื่องก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่ออะไรนะมาเจอที่สภาก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อหายไปก่อนพักนึงเหรอคะอ๋อ
อ่าใช่ใช่มาเจอที่สภาก็เดินคุยทักทายกันแล้วจากนั้นก็แบบเหมือนกับเออก็รู้สึกว่าคุยคุยกันแล้วมันก็คลิกกันอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะแบบชวนไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยก็
อืม อืม
ใช่แต่แต่ช่วงนั้นน่ะอ่าก็เคยคุยกันว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเขาเห็นเราเดินกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ดีไหมตอนนั้นแบบพี่ก็เลยบอกบอกบอกแฟนไปว่าแบบ จริงๆคือถ้าเราจะคุยกันอะไรเงี้ยทำเปิดเผยไปเลย
อ่าไม่ต้องปิดบังอืม
อย่าไปแบบอย่าไปแบบมาเดินที่สภาแล้วก็เดินคนละฝั่งเออรู้จักแต่ว่ามานอกสภารู้จักกันอะไรเงี้ย
ทำไมไม่รู้จักอ่าค่ะ หูร้อนมากเลยแบบนึง
มันแบบมันมันอย่างไงมันก็ดูไม่ดีไงเปิดเผยไปเลยดีกว่าใคร
<laughs> รู้สึกหูร้อน ค่ะ อืม
คือเราอ่ะมันมีเขาเรียกอะไรนะที่เขาบอกว่า เราห้ามสองสิ่งไม่ได้คือฮะไอ้มันมีสามสิ่งจริงๆเขาบอกสองสิ่งมีเรื่องเรื่องภาษีกับความตายใช่ไหมที่เราแบบ
ค่ะ ห้ามห้ามห้ามความธรรมชาติไม่ได้อืม
ห้ามห้าม ห้ามไม่ได้ใช่เดี๋ยวเรื่องเรื่องคนนินทาเราเนี่ยก็ห้ามไม่ได้เราห้ามคนพูดไม่ได้หรอก
อ่า เกินควบคุมอืม
ใช่ไหม เกินควบคุมก็บอกเขาไปก็ตอนนั้นเขาก็เกรงเกรงอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบเพราะว่า
อืมทำตัวไม่ถูกอะคะ
ใช่เพราะว่าเหมือนกับบางทีเขาก็กลัวเรื่องสื่อโซเชียลมันแรงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อการโจมตีคอมเมนต์เนาะอืม
ใช่ใช่มันก็มีแหละพี่บอกเนี่ยถ้าคนมันเกลียดมันก็เกลียดแหละ
อ่า
ใช่ไหมไม่ว่าทำอะไรอยู่เฉยๆก็โดนใช่ใช่
อยู่เฉยๆก็ ก็ใช่ค่ะ
แล้วอย่างตอนนั้นพี่ก็อาจจะผ่านไอ้สมรภูมิโซเชียลมาละช่วงนั้นมันก็แบบตอนตั้งรัฐบาลอะไรก็รู้ๆกันอยู่ใช่ไหมมันก็แบบ
อ่า
โดนโจมตีเยอะแล้วพี่ก็
เฉยๆแล้วมันผ่านจังหวะที่มันรุนแรงมาแล้วด้วยแหละกี้ว่าพี่น็อตก็เลยเหมือน
เฉยๆไป ใช่ใช่พี่ก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดา
พี่น็อตก็อาจจะแบบตั้งหลักได้ไหมคะว่าแบบรับมือ
ใช่ใช่
ได้ง่ายๆไม่ได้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 รู้สึกอะไรแต่ว่า
อืมก็เลยก็เลยตัดสินใจคบคบกันก็แบบอะไรกันแล้วก็ตัดสินใจว่าเออคบกันมาสักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าเออมันถึงเวลาที่เราอาจต้อง
อืมค่ะ
settle ละ ก็เลยแต่งงานกัน
แต่อลังการมากงานแต่งพี่น็อตทุกคนจับตามอง ใช่ด้วยความที่ผู้ใหญ่มารวมกันนะคะแล้วก็บรรยากาศเนาะ
อ่าใช่ จริงๆตอนงานที่ลำปางอ่ะสื่อไม่ค่อยจับต้องเท่าไหร่อาจจะมีแค่ลงข่าวว่าแบบ
อ๋ อ เพิ่มเวลาได้ไหมคะยังไม่จบ
อาจจะมีแบบแค่ว่า เอออันนี้คนละพรรคกันแต่งกันคือในในลำปางมันดังอยู่แล้วล่ะมันมันแบบว่าตามสังคมต่างจังหวัดอะเนาะ
<laughs> อ่า ค่ะ
แต่มันเป็นเป็นข่าวจริงๆพอแบบสื่อเริ่มลงว่าประธานเป็นเป็นคุณทักษิณคุณพิธาเป็นประธานของแต่ละฝ่ายอย่างเงี้ยจริงๆ
จับตามองอืม อืม ค่ะ
พี่ว่าจริงๆเขาไม่ได้ไม่ได้มาจับตาเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรอก
ไม่ได้มองเจ้าสาวหรอกอืมไม่ได้มองคู่บ่าวสาวอืมค่ะ
<laughs> เขามอง เขามองที่ประธานมากกว่าเพราะว่าเป็นคนดังทั้งคู่มาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่มันก็น่าตื่นเต้นค่ะมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเอาจริงกี้ก็ตามดูในโซเชียลอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องราวความน่ารักเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบ
อ่า อ่าครับครับ อืมอืม อืม ใช่ใช่ อืมอืมอืม
อลังการตามที่คิด
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าพี่ก็บอกกับแฟนพี่ตลอดว่าคือ การที่บางทีอ่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกที่จะมีบางคนมองแบบอุ๊ยนี่แบบเราจะเอาความลับอะไรไปพูดกันหรือเปล่าเพราะแบบ
อืม อ่าใช่ใช่
ที่เขาชอบบอกว่าเนี่ยแบบอะไรผัวผัวเมียนอนคุยกันมันก็ต้องแลกกันเห็นกันก็ต้องบอกเราอ่ะก็ต้องคู่เราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราต้องทำงานแบบเป็นมืออาชีพ
อ่า อืมงานคืองานอืม
ใช่งานคืองาน ข่าวสารบ้านเมืองอะไรต่างๆเนี่ยแชร์กันได้มีปัญหามันเป็นเรื่องที่สาธารณชนชอบรู้อยู่ละ
ค่ะ
มีข่าวคนนั้นคนนี้มาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยเราก็มาเล่าสู่กันฟังได้แต่ว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเล่าก็เราก็ไม่ควรเล่าต่อกัน
อืม อ่าเลี่ยงประโยคที่จะทำให้เกิดความบาดบาดหมางกัน
ใช่แล้วก็เหมือนเป็นเป็นเรื่องที่อ่าส่วนส่วนเรื่องความประมาทความคิดไม่ตรงกันเนี่ยมัน มันถึงแม้อยู่อยู่พรรคเดียวกันบางทีไม่ตรงกันอยู่แล้วล่ะถูกไหมเรื่องความคิดเรื่องการเมืองอ่ะ
อ่ะถูกเข้าใจค่ะอืม
บางทีเราก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลเหมือนแชร์มุมมองกันส่วนเรื่องความลับในที่ทำงานก็อย่าเอามาพูดกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือพี่น็อตแบ่งแยกชื่อพี่มิงหรือเปล่านะคะ
ใช่มิงครับชื่อมิงใช่ครับ
อ่าโอเคเหมือนพี่น็อตก็คุยกับพี่มิงชัดเจนเลยว่างานคือส่วนงานเวลาเรามาอยู่ใน part ครอบครัวแล้วแล้วก็โฟกัสแต่ครอบครัว
ใช่ใช่ใช่อย่าเอาเรื่องนอกบ้านมาไว้ในบ้านแต่
อ่าแล้วเวลามาประชุมเจอกัน
ก็
ใช้ชีวิตปกติ
ใช้ชีวิตปกติกินข้าวกินด้วยกันใช่ก็บางที
อ๋อ ไม่ได้แบบว่าชัดเจนว่าเอ้ยเราต้องแบ่ง
ใช่ใช่ อ่าไม่ต้องแบ่งใช่ก็คุยกันก็เพราะว่าพี่
อ่า ค่ะ
ยึดถือแบบคุณพ่อพี่เขาสอนพี่เสมอว่าแบบเราอยู่คนละพรรคกันอ่ะ เราอย่าเราไม่ใช่ศัตรูกันถูกไหม
อืม
ไม่ว่าฝั่งรัฐบาลฝ่ายค้านอ่ะเขาก็ทำหน้าที่ตรวจสอบใช่ไหมฝ่ายค้านรัฐบาลเราก็ทำหน้าที่บริหารเพราะฉะนั้นนะ
อืม
คือมันอาจจะแรงในสภาแต่อยู่นอกสภามันก็คือจบละ
ค่ะ อืม
แต่บางทีคนทั่วไปเขาอาจจะไปมองว่าแบบโอ้ยเนี่ยพวกนี้มันเล่นละครกันหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้ว
<laughs> อ๋อมีมุมนั้นด้วยเหรอคะโอ
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วคือ
้
คุณคุณพ่อพี่เขาก็สอนว่ามันก็เหมือนนักมวยอ่ะขึ้นเวทีมันชกเต็มที่ถูกไหมแต่ว่าเวลาพอลงมามันก็
อืม
จับมือถือแขนกันใช่
หมดน็อกแล้วก็จบอืม
เพราะฉะนั้นมันก็มันไม่มีความจำเป็นที่แบบโหต้องเป็นศัตรูกันหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีพี่กับแฟนอยู่ที่สภาก็ ก็คุยกันปกติไม่มีอะไรก็โอเคตอนโหวตตอนอะไรมันอยู่คนนั่งอยู่คนละที่อยู่แล้วแต่ว่าพอกินข้าวกินด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งพี่ก็ไปกินกับคนต่างพรรคก็เยอะใช่ไหม
ค่ะ อืม
บางทีฝั่ง คือบางทีคนที่คนนอกไม่เห็นนะบางทีนั่งกินข้าวกันที่สภามันก็มีนั่งคุย
ก็รวมๆนะคะเอาจริงมันไม่ใช่แค่พี่น็อตอ่ากี้ก็จะเห็นแบบหลายๆพรรคเขาก็เหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานเนาะอืมอืม
ใช่ใช่ใช่มันไม่ใช่ใช่ใช่ ใช่กินกันใช่ใช่เพื่อนร่วมงานใช่มันคือเพื่อนร่วมงานอ่ะเพราะเราก็คือสสเหมือนกันใช่ไหม
อืม ค่ะ
ไม่ว่าในสภาอาจจะแบบอภิปรายไม่เห็นด้วยกันแต่ออกมามันก็มันจบก็คือจบใช่ไหม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็อาจจะทำให้บรรยากาศมันก็ไม่ได้ตึงเครียดอะไรส่วน
อืม
ที่คนจะมองว่าอุ๊ยอยู่คนละพรรคกันแล้วจะคุยกันรู้เรื่องเหรอซึ่งจริงๆมันก็คุยรู้เรื่องนะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก
<laughs> ก็ความรักมันชนะทุกสิ่งอะนะคะมันจะแบบว่าอะไรนะเขามีจะมีคำหนึ่งเมื่อก่อนตอนเด็กพักเรื่องราวหยุดเรื่องราวระหว่างพักแล้วมาคุยเรื่องรักระหว่างเราเออมันก็คือเรื่องจริงแหละ
อืม อืมโอ้โห โอ้นี่นี่ทำกันบ้านมาดี
ไม่อันนี้ไม่เป็นคำสมัยเด็กเด็กของกี้เลยคือเรื่องพักการเมืองเอาหยุดก่อนเราแบบถ้าสมมุติว่ามันคลิกกันอะ
<laughs> อ๋อก็พอเด็กๆอืมอืมอืม ฮะฮะ
พักก็คือพัก
อ่าใช่
ใช่ไหมคะก็เหมือนพักเนี่ยพักคุยพักพักเรื่องพักเลยมาคุยเรื่องรักดีกว่าแล้วคนมาฟังเต็มเลยพอเข้าเรื่องรักปุ๊บนะจริงๆแล้วอยากจะเชิญพี่มิ้งมาร่วมพูดคุยด้วยเพราะว่า
มันคือรักดีกว่า อ่า
ฟังแต่มุมของคุณสามีไม่ได้ฟังมุมมองของคุณภรรยาเลย
ได้ได้เดี๋ยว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 จะไปบอกมาให้ว่าอะไรมันเป็น
จะไปบีบก่อนหรือเปล่าคะ
ก็ให้เขาพูดไปเลยฮะได้
อ๋อโอเค แล้วอ่าตอนนี้มีแว่วๆมาว่ามีข่าวดี
อ๋อก็กำลังเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีข่าวดีเป็น official เดี๋ยวจะแจ้ง
อ่าเดี๋ยวจะประกาศอย่างเป็นทางการแต่ว่าเป็นเป็นข่าวดีแน่นอนใช่ไหมคะ
เนื้อการเป็นทางการนะฮะ ครับผม ครับ
โอเคแล้วเลยเรื่องราวความรักที่เราคุยกันมาเนาะหลักๆเลยที่ควรจับตามองคือเรื่องของคนละพรรคแล้วมาคบกัน
อืม อืม
ปัญหาการพูดคุยกันพี่น็อตก็อธิบายแล้วว่าจริงๆมันสามารถจัดการได้
จัดการได้ใช่ถ้าเราเป็นมืออาชีพทั้งคู่
วางแผนได้ อื
นะ
ม
ทำงานก็ส่วนทำงานเรื่องครอบครัวส่วนตัวก็แยกแยะได้เนี่ย
อืม อืม
บางทีบางคนที่มันมีปัญหาพอเขาแยกแยะไม่ได้บางทีมันอ่ะโอเคมันมันจะมีพื้นที่มันมันมันจะเป็นสีเทาๆหน่อยมันแบบมันคาบเกี่ยวมันคาบเกี่ยวกันใช่โอเคมันของอย่างของพี่มันก็มีบางทีมันแบบอาจจะบางๆหน่อยแต่บางทีเราก็ต้องแบบ
เพราะว่า อืมเป็นเส้นบางๆป่ะคะอ่าอ่าอ่า นิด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 นึงอืมอืมอืม
ก็ต้องใช้เหตุผลพูดคุยกันอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะแบบ
ค่ะ
ในสภามันเดือดมาออกมาแล้วยังแบบเหมือนอารมณ์มันพาไปอะไรเงี้ยก็มีเราก็ต้องแบบอ่าใช่มันก็มีบ้างแต่เราก็ต้องพยายามควบคุมให้มันโอเค
ค้างค้างอารมณ์ค้าง ค่ะ ค่ะ
ใช่
เอ่อพอ มาพูดในประเด็นหัวข้อเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งเลยค่ะ
อืม อืม
คือในสถาบันครอบครัวอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
พ่อลูกแม่ลูกทะเลาะกันในเรื่องการเมืองเยอะมากพี่น็อต
อืมอืมอืม
พอพี่น็อตมาอธิบายว่ามันต้องแยกแยะเนาะในเรื่องของความรักและ การทำงานบางคนเนี่ยชอบพรรคนี้บางคนชอบพรรคนี้ทั้งๆที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเหมือนแบบของพี่น็อตนี่คือโดยตรง
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่ครับ
ในการคบกันแต่ครอบครัวเนี่ยเถียงกันคุณแม่มองต่างคุณลูกมองต่างอะไรเงี้ยในเรื่องของ
อืม
generation นะแกประหว่างวัยอย่างที่พี่น็อตได้ลุยผ่านมาเนี่ยจนจนเหมือนแบบเฉยกับทุกอย่างแล้ว อ่ะแนะนำหน่อยค่ะว่ามีวิธีการรับมือยังไงดี
พี่ว่าไอ้เรื่องความคิดเห็นต่างทางการเมืองของคนแต่แต่ละเจน
ในครอบครัวนะ
X Y Z หรืออะไรเงี้ยมันมันมองต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าบริบทสังคมก็ต่างกันแต่ละเจเนอเรชันเนี่ยเขาโตมา
อืมอืม อืม ค่ะ
ใช่ไหมตอนโตมามันโตมาคนละแบบกันหมด
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอ่ะมันไม่มากก็น้อยมันต้องการหล่อหลอมจากการโตมาเนี่ยมันจะมี perception บางอย่างที่ติดมาใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นพี่มองว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เวลาเราคุยกับคนที่เขาเห็นไม่เหมือนเราเราต้องให้เกียรติกัน
อ่าสำคัญ
เรื่องเรื่องเรื่องให้เกียรติกันเนี่ยคือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดแล้วก็ยอมรับความคิดเขาถึงแม้ว่ายอมรับไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับเห็นความคิดเห็นของเขานะ เราอาจจะเห็นต่างเขาได้แต่ยอมยือมรับในสิ่งที่เขาเขาคิดเขาเป็น
อืมอืมอืม อ ม อ๋อหมายถึงให้ให้เกียรติเคารพในในสิทธิ์สิทธิ์ทางความคิดของเขาอ๋อโอเคค่ะ
ใช่ใช่ในในในความคิดของเขาใช่ มันไม่จำเป็นว่าเราอ่ะต้องเห็นชอบกับความคิดเขาแต่เราโอเคยอมรับว่าเขาคิดแบบนี้
อืม อืม
ถ้ามีให้เกียรติกันและยอมรับความเห็นต่างกันแล้วกันเนี่ยมันก็คุยกันได้จริงๆในทุกเรื่องใช่ใช่มันอยู่ที่ให้เกียรติกันแต่บางที
อืมในในทุกในทุกความสัมพันธ์เนาะพี่น็อตอืม ค่ะ
ปัญหามันเกิดเมื่อเราเราเราเนี่ยชอบให้คนอื่นยอมรับความคิดเราแต่เวลามีความคิดอะไรที่มันขัดใจเราเราเรามักจะไม่ให้เกียรติเรามักจะไปด่าคนอื่นเขาอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้เราต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนคือเรายอมรับความเห็นคนอื่น
อื ม อืม อืม
ให้เกียรติคนอื่น พี่ว่ามันก็คุยกันได้
ค่ะ ค่ะในทุกความสัมพันธ์แหละจริงๆมันละเอียดอ่อนหมด
ใช่ใช่ ในเรื่องความสัมพันธ์ใช่เพราะว่าของพี่เนี่ยก็มีตัวอย่างหลายๆครอบครัวที่อ่าพ่อเนี่ยเลือกอีกพรรคหนึ่งลูกเลือกอีกพรรคหนึ่งแต่เขาก็คุยกันได้เขาก็ไม่มีปัญหาอะไรซึ่งมันเป็นเรื่องดีซะอีก
อืมมีประเด็น อืม ค่ะ
ทำให้บางทีคนที่เป็นลูกเขาอาจจะมองมุมนึง แล้วก็ส่วนคนเป็นพ่อเนี่ยเขาอาจจะมีอีกมุมมองนึงมาเติมเต็มซึ่งกันและกันมาเติมเต็มพี่มองว่ามันเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกัน
แชร์กันไหมคะอ่าโอเค อืม
นะครับส่วนคนเป็นผู้ใหญ่เนี่ย อาจจะลืมมองคิดในมุมบางมุมใช่ไหมที่คนเป็น คนที่เด็กกว่าเขามองมันก็เป็นการโอเค มันก็จะแบบพี่ว่ามันก็เสริมสร้างซึ่งกันและกันมากกว่าความคิดต่างนะมันเป็นความสวยงาม
อืม ค่ะ
ใช่อย่ามองว่ามันเป็นความขัดแย้งมองว่ามันเป็นการเสริมสร้างซึ่งกันและกันทำให้แต่ละคนเนี่ยได้รับ
ค่ะ
ข้อมูลเพิ่มขึ้นและทุกคนก็จะโตขึ้นเพราะพี่มองว่าไม่ว่าคนหนุ่มหรือคนแก่หรือว่าคนผู้สูงอายุเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ไม่จบไม่สิ้น
อืม
เรียนรู้ได้ทุกๆวันใช่เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องดี
อืม ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเราคุยกับคนที่แบบเห็นเห็นด้วยเหมือนเราหมดมันก็
ดอกไม้ ค่ะ
มันก็ไม่มีการเติบโตนะใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ดอกไม้ขึ้นเต็มเลยค่ะ เพราะว่าพี่น็อตแบบใจเย็นมากแล้วก็สวยมาก
โอ้นะ
เข้าใจเลยว่าทำไมพี่มิ้งถึงแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยพี่น็อตใจเย็นมาก
อืมอืมอืม
สุดท้ายนี้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านในผลงานหรือช่องทางการติดต่อบ้างคะ
อ๋อก็อยากจะขอฝากนะครับว่าตอนนี้มีเพจนะฮะที่ใช้งานอยู่ก็คือเพจชื่อธนาธรโล่ห์สุนทรนะครับเพจ Facebook นะครับแล้วก็ ไอ จี ธนาธร พี ที นะครับก็มีสองช่องทางนี้นะครับ ที่จะติดตามการทำงานหรือว่าจะ inbox มาหรือว่าจะยังไงก็คือจะเป็นเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์นะครับ TikTok ก็ชื่อเดียวกันด้วยแต่ TikTok ไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่
อืม แต่ว่าไม่ได้มีแอดมินตอบเองอืม
นะ ไม่ตอบเองทุกเพจฮะก็คือมาคุยกันได้ในใน inbox นะมาคุยกันได้มีปัญหาอะไรต่างๆหรือมีเรื่องไหนก็ตามสามารถที่จะมาคุยกันได้ครับ
สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ้างคะ ในเรื่องราวความรักก็ได้ค่ะ
ก็เหมือนกันที่ที่ที่บอกไปนะก็คือว่าบางทีความความรักเนี่ยมันมันเหมือนที่น้องกี้บอกมันมันชนะทุกสิ่งมันสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นเรามีความรักมีความเมตตาให้แก่กันไม่ว่าเราจะเห็นต่างเห็นชอบกันยังไงเรื่องการเมืองเป็นเรื่องนอกมันเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราใช่ถูกต้องแต่ความรักสำคัญที่สุดของคนใกล้ชิดคนใกล้คนใกล้ตัวเรารักกันให้มากๆแล้วสังคมก็จะดีขึ้นครับขอบคุณครับ
สุดยอดปรบมือนิดนึงค่ะ แบบว่าเทปนี้เอาไปออนอีกทีวาเลนไทน์ด้วยได้ไหมคะปีหน้านะคะ และนี่ก็คือหยุดเรื่องราวระหว่างพักมาพูดคุยเรื่องรักระหว่างเรานะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ สสธนาธรโล่ห์สุนทรนะคะ หรือว่าพี่น็อตจากพรรคเพื่อไทยที่มาทานกาแฟพูดคุยให้ท่านผู้ชมได้รู้จักหลาย ๆ มุมมองของพี่น็อตนะคะ วันนี้ดีใจมาก ๆ ที่เราได้รู้จักกันมากขึ้นไว้เดี๋ยวมีโอกาสไปลำปาง
ได้ยินดีเลยฮะ
นะคะ จะไปเที่ยวไปเยือนพื้นที่พี่น็อตสักหน่อยเผื่อมีอะไรดี
ได้นะได้ครับ
ๆแนะนำ
ได้ได้ได้ยินดีเลยฮะ
อ่านะคะ มีอะไรอยากจะฝากถึงคนลำปางอีกสักนิดนึงไหมคะ
ก็ช่วงนี้ อาจจะมีพายุมีการเตือนนะครับตอนนี้ทางรัฐบาลก็ทำ
อ่า
cell cell broadcast เนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วก็ยังไงก็ติดตามข่าวสารนะครับยังไงถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าเกิดอุทกภัยต่างๆก็ทางทีมงานทางผมสสทุกๆคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้นำทุกๆคนก็ยินดีที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับส่วนเรื่องนโยบายต่างๆเกี่ยวกับลำปางก็ตอนนี้ก็คุยกับทางผู้ว่าทางอะไรอยู่ก็น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ครับหลายๆเรื่องครับขอบคุณครับ
ค่ะ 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 และนี่ก็คือพ่อหนุ่มไมโครเวฟประจำพักคุยของเราในวันนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการพักคุยแล้วค่ะ กี้แล้วก็สสพี่น็อตต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันหยุดสุดสัปดาห์ต่อๆไป เราจะมาพูดคุยสบายๆกันแบบนี้เหมือนเดิม วันนี้กี้พัชราวลัยและพี่น็อตลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายนะคะพี่น็อต